โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ นี่เลยนะครับ เติมเงินโคตรถูกเลยนะครับ เติมกับร้านนี้นะครับ ถูกจริงนะครับนะ โอเคครับ นี่เลยนะครับ นี่เลย อันนี้คือเฟซ อันนี้คือเฟซพี่เขานะครับเพื่อนๆ อ่า ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับ ทักไปเลยนะครับ ทักไปหาพี่เขาเลยนะครับ ว่ามาจากช่อง Mie Tv นะครับ พี่เขาลดให้เต็มที่เลยนะครับ นะ ส่วนใครที่อยากเติมนะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ ผมจะทิ้งลิงก์แปะไว้ใต้คลิปนะครับ กดเข้าไปเติมได้เลยนะครับ มาจากช่อง Mie Tv บอกพี่เขาเลยนะครับ มีส่วนลดให้แน่นอนนะครับ ไม่ต้องกลัวนะ ปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณครับ โอเคนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราด้วยนะครับ ทั้ง ยี่สิบเจ็ด ท่านแล้วนะครับ เดินทางมาสู่ ยี่สิบเจ็ด ท่านแล้วนะครับ ส่วนใครที่อยากจะมาเป็นสปอนเซอร์รายใหญ่นะครับ รายละเอียดใต้คลิปนะครับ อ่านดีๆก่อนทักไลน์มานะครับเพื่อนๆนะ โอเคครับ รายชื่อตามนี้เลยนะครับ สปอนเซอร์รายใหญ่ของเรานะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ โอเคนะครับ เพื่อนๆก็กลับมาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับเนาะ ก็กลับมาอยู่กับซีรีส์สายฟรีนะครับ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้วนะครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอ ก่อนอื่นเลยนี้ต้องขอแบบขอบคุณมากเลยนะครับ ที่ดูนะครับ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมนะครับนะ ผมก็ขอขอบคุณมากเลยนะครับ ก็เลยมาต่อ อี พี ที่สามต่อเลยนะครับ เอาง่ายๆเลยยอดวิวพุ่งนะครับ <laughs> ก็เลยมาทำต่อนะครับเพื่อนๆนะ ก็ขอขอบคุณมากจริงๆเลยนะครับเพื่อนๆ โอเค ผมก็ได้นั่งฟังเพลงครบ <coughs> สามสิบ แล้วก็กินน้ำยาลูกศิษย์ หกสิบ ก็เป็น สองร้อยสี่สิบ แล้วนะครับ ผมก็จะไปพาไปฟาร์มนะครับ ว่าสายฟรีอ่ะมันฟาร์มตรงไหนนะครับ รวยนะครับ แบบไม่มี V นะครับ ไม่มี วี ไอ พี เลยนะครับ เห็นไหม วี ไอ พี ศูนย์เลยนะครับ แบบเดินไปโง่ๆแล้วไปยิงป้อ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 งแล้วก็นั่นแหละครับ สายฟรีนะครับ ไม่ต้องสนใจ damage นะครับ ยิงสองฮิตก็ได้ครับ มันไม่จำเป็นต้องยิงฮิตเดียวนะ ถ้า damage เราไม่ถึงอะครับ จะให้ทำยังไงใช่ไหม แล้วก็ยิงฮิตเดียวก็ได้นะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมเลยนะครับ การ์ดนะครับ ธาตุไฟนะครับ สองใบนะครับ แต่ถ้าใครมีการ์ดตีขนาดใหญ่ก็ใส่เป็นกัวสองใบนะครับ ก็ใส่เป็นการ์ดกัวนะสองใบ แต่ไม่มีเหมือนผมเนี่ยก็ใส่เป็นการ์ดตีธาตุไฟนะครับ ส่วนใครที่ประดับเจาะรูก็ใส่เป็นการ์ดไอตีเผานะครับ นี่นะครับ ผมจะพาไปดูนะครับ ราคาเอาเรื่องเหมือนกันนะ ราคานี้สุดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับ ไหนเนาะ นี่นะครับ น่าจะ สี่ เอ็ม อ่ะ อ่า สี่ เอ็ม เกือบเกือบ ห้า เอ็ม แล้วนะครับ แล้วก็ตรงถุงมืออีกนะครับ สี่ เอ็ม กว่าเหมือนกันนะครับเพื่อนๆ หนักอยู่นะ <laughs> การ์ดโคตรแพงเลยนะครับ แต่ถ้าเรา one hit มันก็ไม่จำเป็นนะ เนี่ย แต่ถ้าเรา one hit เราก็ไม่จำเป็นนะครับเพื่อนๆ เหมือนผมนี่แหละ ไม่ one hit ก็ยังไม่จำเป็นนะ เพราะว่าผมไม่มีเงิน <laughs> เสียดายเงินนะครับ มี ยี่สิบ เอ็ม ก็เสียดายนะ ผมอะเฮ้ย ผมลืมเปิดการ์ดนี่หว่า เพื่อนๆมาลุ้นด้วยกันนะครับ มิสเตอร์ทอ โอ้โห การ์ดเกลือนะครับ <laughs> โอ้โห แสนเดียว เอามาทำอย่างวะ จากคลิป อี พี สอง ที่ผมบอกว่าเก็บเงิน หนึ่งร้อย เอ็ม เพื่อนๆว่าผมได้อะไร ได้ธนูบวกสิบนะครับ อ่า เจ็ดสิบ เอ็ม แล้วก็เสื้อบวกสิบ ยังไม่ได้เจาะรูนะครับ งบบทก่อนนะครับ <laughs> โอ้โห ได้แค่นั้นแหละครับ ร้อย เอ็ม มันไม่ได้ได้อะไรมากมายนะครับ ตอนผมดึงอ่ะ ผม ผมมองเป็นไอ้ไก่นะครับ สองจุดห้า นะ ผมโคตรเสียดายเลยนะครับ คือผมมอง เอ เอส พี ดี ผมมันน้อยใช่ไหมครับ เฮ้ย สามจุดเก้า แล้วก็ ไอ เอ็น ซี สองจุดห้า นี้ตีไปคร่าวๆก็น่าจะ เท่าเทียบเท่ากับไอ้โจมตีระยะไกล สาม นะครับ นะ ประมาณนั้น แต่มันไม่มีหรอก <laughs> ความแรงมันประมาณนั้นนะครับ แล้วก็บวกอีกไกลอีก สองจุดห้า นะครับ ผมว่าเฮ้ยมันดีนะครับ พอตื่นเช้ามาดูแล้วเย็ดเคเป็นใกล้นะครับ ผม ผมหลอนเลยนะครับ <laughs> โอเคครับ ไป ผมกินอาหารก่อนนะ ผมจะกินเป็นอาหารเพลแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมยิงเบานะ เพื่อนๆอาจจะงงนะครับว่า วี ไอ พี กับไม่มีมันต่างกันแค่ไหน โอเคครับ ผมจะเปิดให้ดูนะ เอาแบบใจความสำคัญเลยนะครับ ว่ามันต่างกันแค่ไหนนะครับ Job Base เพิ่มอีกห้านะครับ ไอ อี เอ็กซ์ พี กับ Job อะเพิ่ม ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ เมื่อมัน มันก็จะเพิ่มโอกาส drop ของ drop เงินกับของอีก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆเห็นไหม อ่า มันก็จะเห็นไหมครับ ขณะ ดูครับ คุณสมบัติของมันนะครับ ไอ้ที่จำเป็นจำเป็นเลยก็นี่แหละครับ มีโอกาส drop drop ของเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีในระหว่างการใช้มีโอกาส drop ของเพิ่มขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อี เอ็กซ์ พี เพิ่มขึ้นอีก โอ้โห มันจะทำให้เราฟาร์มไวขึ้นนะครับ แล้วก็ drop ของได้เยอะขึ้นนะครับ เอาง่ายๆเลยประมาณนั้นนะครับ โอเค ไป เราไปลุยกันเลยนะครับเพื่อนๆ จุดที่ผมจะไปนะครับ นี่เลยนะครับ อ่า เป็นแมทแมกมานะครับ ส่วนใครที่มาไม่เป็นนะครับ ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ ผมจะเดินมานะเพื่อนๆ จะได้มากันเป็นทุกคนนะครับ เอ้า โอ้โห มาผิดนะครับ ต้องขอไป <laughs> มันต้องชั้นหนึ่ง ผมมาชั้นสองเลยนะครับ เลยนะครับ เลยป้ายนะครับ ต้องกลับไปนะครับ นี่นะครับ เนี่ย นี่แถวแถวนี้เลยนะครับ ผมจะมาฟาร์ม เอ้า กลับก่อนนะครับเพื่อนๆ ผมลืมซื้อยา โอ้โห เหมือนรีบอะครับ รีบจัดอะ <laughs> โอเค ลืม ลืมไปซื้อยาแดกนะเนี่ย ธาตุน้ำผมมีไหม เดี๋ยวผมดูก่อนนะครับ เพราะว่ากะมันเป็นธาตุไฟนะ เราต้องกดธาตุน้ำ อ่า ธาตุน้ำมีนะครับ ขาดแต่ขวดเด็กนะ ผมก็มาซื้อเด็กก่อน ผมจะเอาเป็นเด็ก V เลยนะครับ เพราะว่าผมยิงเบานะ ก็ซื้อไปสัก ห้าขวดแล้วกัน ติดรหัสอีกเย็ดเค ไม่กินก็ได้ปะ <laughs> ไม่ต้องกินแหละผมกินเด็กธรรมดาก็ได้นะครับ โอเค เอฟ หนึ่ง นะ ถ้าใครมาไม่เป็นท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวผมพาเดินมานะครับ สำหรับมือใหม่หรือใครที่ไม่รู้นะครับไปไปลุยกันนะครับ <coughs> ผมจะกินเป็น เอ จี ไอ ผมกินเป็น อ่าจุดที่ผมฟาร์มอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้เลยครับ เห็นไหมครับไม่มีใครมาฟาร์มครับเพราะว่ามันบ่ายแล้วนะครับแต่ตอนเช้านี่โอ้โหแน่นเนี่ยก็ยังมีคนมาฟาร์มอยู่นะเต็ม จุดนั้นนะคนฟาร์มตลอดแหละครับ โอเคผมก็จะกินเป็นเอาเป็น เอ จี ไอ บี แล้วกันสองนะครับ เพราะว่าผมคำนวณมาแล้วว่าถ้าผมกดโซ่คูณสี่อ่ะมันก็จะอยู่สองร้อยสี่สิบนาทีมันก็จะอยู่ชั่วโมงหนึ่งใช่ไหมครับ แล้วก็กด กดสองนะครับแล้วก็กดเด็กอีกสอง แล้วก็กดนี้อีกสี่ อ่าแล้วก็กดธาตุอีกผมกดเป็นห้านะครับเพิ่มไปสักหนึ่งนะ โอเคครับลุยเลยนะครับติ๊กสองตัวเลยนะครับ อ่า ผมอาจจะยิงไม่แรงนะครับเพื่อนๆ ต้องขออภัยด้วยนะครับก็ ยิงไม่แรงขอแค่เรา one hit ก็พอครับ เราไม่จำเป็นต้องยิงเป็นสิบล้านนะครับเพื่อมา one hit นะครับ เลือดมอนมันมันไม่ไม่เยอะนะครับเพื่อนๆน้อยๆเลือดมอนมันน้อยมากนะครับ เนี่ยสองตัวเนี่ยเห็นไหมครับเลือดหลักแสนนะครับ สบายนะครับยิงแบบชิวๆอะครับ ตอนมามีเงินเท่าไหร่ ยี่สิบ เอ็ม ใช่ไหมครับอ่ะมาดูกันนะครับว่าเฮ้ยการ์ดตกโอ้โห การ์ดตกเลยครับเมื่อกี้เห็นไหมครับ ไอ้จังหวะที่ผมกดออกพอดีนะครับ โอ้โหมันมาไวนะครับเพื่อนๆเห็นไหม มันมาไวนะครับ การ์ดตกอ่ะเย็ดเข้ เฮ้ยมันตกไวจังอ่ะ ผมตกใจนะเมื่อกี้ stream อยู่นะครับเด้งมาเลยนะครับมันจะขึ้นมาวิบหนึ่งอ่ะถ้าใครแคปหน้าจอทันก็ บอกผมด้วยนะครับเวลาเท่าไหร่นะครับ นะ สำหรับสิงมือไวนะครับเมื่อกี้ไวมากครับได้สี่ใบเลยนะครับโอ้โหผมดีใจมากครับ ใบละสองแสนก็แปดแสนนะครับโอ้โหสุดจัด ดีนะผมกดโซ่คูณสี่ไว้อะไม่งั้นไม่ได้แดก มาไวครับการ์ดอะผมฟาร์มสามตัวเองอะ <laughs> โอ้โหดีใจจัดนะครับ เฮ้ยสายฟรีมันก็ drop นะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้อง VIP นะสายฟรีมันก็ drop เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเคครับไปดูครึ่งหลังกันนะครับว่าผมจะได้เงินกี่ M นะครับมายี่สิบตอนมา ยี่สิบ เอ็ม นะ นี่นะครับโอเคครับไปดูกันเลยครับไป โอเคนะครับเพื่อนๆก็มาถึงครึ่งหลังกันแล้วนะครับเห็นไหมครับ สองร้อยสี่สิบนาทีแล้วนะครับเนาะเป๊ะๆเลยนะครับขาดไปนาทีหนึ่งนะมาดูกันนะครับว่า ผมได้เงินเท่าไหร่นะครับผมต้องขายขยะก่อนนะครับ โอ้ สอง เอ็ม เจ็ด นะครับ โอ้ ผมได้ สอง เอ็ม เจ็ด นะ ยังไม่ขายขยะนะครับ ผมยังไม่ได้ขายขยะเลยนะครับ เนี่ยขยะพวกนี้โยน เอ็น พี ซี เลยนะครับ เนี่ยขยะพวกนี้โยน เอ็น พี ซี ทิ้งเลยนะครับ เพราะว่ามันขายไม่ออก <laughs> เฮ้ยได้เยอะจังอะครับ ได้เยอะมากครับ ได้นี้ด้วยนะ ได้แป้นด้วยนะครับ โอ้ สอง เอ็ม เจ็ด ไม่มี วี ไอ พี เลยนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยมันสุดจัดอะครับ วี ไอ พี ก็ไม่มีนะ เฮ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะครับเนี่ยเฮ้ยมันมันดีครับมันดี นะ เดี๋ยวผมลองเอาของมาขายก่อน ฟาร์ม สอง เอ็ม ทุกวันนี้ผมว่ารวยอะครับ ไม่ต้องเติมก็ได้นะ V อะ แต่ต้องเป็นคลาสสี่นะครับเพื่อนๆ ผมขี้เกียจใส่รหัสผ่านนะครับ มันยาวนะครับมาไว้ขายตอนอื่นก็ได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ผมก็ต้องลาท่านผู้ชมไปกับไฮไลท์เดินไปนะครับ ผมจะเดินไปตั้งแต่เมืองพรไปจนถึงเลยนะครับ สำหรับมือใหม่ใครที่ไปไม่เป็นนะครับ โอเคครับ ไปดูไฮไลท์ไปเลยนะครับ